สวัสดีค่ะ พบกับช่องการรีวิวเครื่องเขียนของบริษัทพรวิทยาเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะ เราจะมารีวิวนี่เลยค่ะ ชุดปากกาไวท์บอร์ดนะคะ ของยี่ห้อมังโยมีถึง สิบสอง เฉดสีด้วยกันนะคะ ข้างหน้าเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าใช้สี non-toxic ปลอดภัยนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับเด็กแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะ ก็จะมาในแพ็คแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบตีนตุ๊กแกนะคะ เปิดง่ายแล้วก็ปิดสนิทมากๆด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีถึง สิบสอง สีแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูปากกาด้านในนะคะ ว่าหัวเขาจะเป็นยังไงนะคะ ตัวด้ามก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นปากกาแบบปอกนะคะ นี่ หัวปากกาก็จะเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะคะ ด้ามจับจับถนัดมือมากๆเลยนะคะ เหมาะกับน้องๆที่กำลังฝึกวาดรูปหรือว่าฝึกเขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แซนสีเมจิกได้ด้วยนะคะ เขียนได้ทุกพื้นผิว และก็ที่สำคัญลบออกได้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเทสให้ดูนะคะ ว่าเขาลบสะอาดหมดจดไหมนะคะ ลบเขียนบนพื้นโต๊ะแบบนี้ก็ได้นะคะ ลบออกได้สะอาดมากๆเลย เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะ นี่ละเลงไปแบบนี้เลยนะคะ คือเขาลบสะอาดมากๆเลย เดี๋ยวลองลบกันนะคะ นี่ แนะนำว่าให้ใช้กระดาษทิชชู่เปียกหรือว่าเป็นผ้าหมาดๆนะคะ มาลบ นี่สะอาดมากๆเลยแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเขียนบนกระดานไวท์บอร์ดก็เขียนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนบนกระดานไวท์บอร์ดกันนะค่ะ สีที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองลบกันดูนะคะว่าจะลบสะอาดไหมนะคะ นี่สะอาดหมดจดมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ เพียงแพ็คละ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ